ไปให้พ้น อีชา มีเยอะเหมือนกันนะ เจ้าพวกมนุษย์ พวกข้าจะไม่มีวันยกโทษให้กับพวกเจ้า พวกมันฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยแฮะ ไม่ได้ผลหรอ เพราะแบบนั้นพวกเราถึงโดนไล่ต้อนอยู่แบบนี้ หมัดของข้าไม่ได้ผลเลย ไม่หรอก เป็นเพราะสภาพป่าทำให้พวกนั้นแข็งแกร่งขึ้นด้วย น้องของข้ายังถูกพวกมันจับไว้อยู่ นี่เจ้าพวกต้นไม้ พวกเราเพิ่งมาที่นี่ เพราะงั้นทั้งหมดนี่ไม่ใช่ฝีมือของพวกเราหรอกนะ แต่ทั้งหมดก็เป็นเพราะฝีมือของมนุษย์ พวกเจ้าต้องตายอยู่ที่นี่ ดูเหมือนว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องสินะ ทำไมถึงเกิดไฟป่าที่ใหญ่แบบนี้ ก็พวกเจ้ามนุษย์เป็นคนเริ่ม มีคนมาถึงที่นี่ก่อนเรางั้นเหรอ เพราะงั้นถึงได้มีผู้พิทักษ์ป่าออกมาแบบนี้สินะ เพราะงั้นเราเองก็ต้องรีบออกจากป่าตรงนี้ ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อน ไอ้พวกมนุษย์ เรียบร้อย จัดการได้ง่ายๆ สบายมาก ขอโทษนะพวกเราก็แค่ต้องการออกไปจากที่นี่ ตื่นขึ้นมาสิ โผล่หัวออกมาซะ พวกเจ้าเองเหรอ <laughs> พวกเราเองก็หนีมาจากพวกต้นไม้นั่นเหมือนกัน พวกนี้คือคนที่อัญเชิญนกมาสินะ แล้วทำไมพวกเจ้าถึงอยู่กันแค่สองคน ก็โดนวังวนวาลีของเลนเนสพัดปลิวกันหมด หลังจากนั้นก็ไม่เจอใครเลย เพื่อนหายเนี่ยนะ ทำไมเหรอ ฉันไม่คุ้นหน้าของนายเลยนะ แล้วคนนั้นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันเนี่ย ฉันสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่แข็งแกร่งกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเรา กำแพงเวทมนต์ ยังไหวไหม การโจมตีเมื่อกี้มันอะไรกัน เป็นพลังที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อมากเลย พวกมนุษย์ขยะ กล้ามากนะที่มาสร้างความเสียหายในพื้นที่ของข้า ราชินีแห่งน้ำระดับเอสนี่คือเป้าหมายของคนที่เผาป่าสินะ ให้ยายนี่มาจัดการกับพวกเรา พวกเรามาถึงป่าไม้ มันก็ไหม้อยู่แล้ว พวกเราไม่รู้เรื่อง ปล่อยพวกเราไปเถอะ แต่หนึ่งในมนุษย์อย่างพวกเจ้าเป็นคนลงมือ จริงๆแล้วข้าก็แค่เป็นผู้เดินทางผ่านมา หุบปาก อะไรกัน ท่านราชินีระวังด้วย ขี้เถ้า ฝนเยือกแข็ง อีเปยด้านหลัง อะไรกัน ผสานกันระหว่างดาบและเวทมนต์ไม่น่าเชื่อ อะไรอีกล่ะเนี่ย นั่นใคร ได้เนื้อเจ้าปลายักษ์มาแล้ว ใครจะไปคิดว่าจะได้เนื้องูมาอีก โชคดีชะมัด นั่นมันสาขาพ่อครัว อยู่กันตั้งเยอะยังจัดการกันอีกไม่ได้เหรอ <laughs> ตัวอย่างใหญ่เสียงเหมือนกับผู้หญิงเลย เอาละเอาละขอโทษที ขอบคุณนะที่ช่วยเลี่ยงเมื่อกี้เอาไว้นะ เป็นเพ่อนายมาเลยลดความเครียดเมื่อกี้ได้เลย อย่าเพิ่งรีบดีใจ ใช่แล้วมันยังไม่จบ นางสามารถดึงพลังจากสิ่งที่มีชีวิตอยู่รอบๆในป่านี้ได้ตลอด หากนางเชื่อมต่อกับต้นไม้ เพื่อใช้ฟื้นพลัง เจ้าพวกขยะ เหมือนนางได้รับบาดเจ็บเลย ลุยกันเถอะ ทำไมพวกเจ้าไม่ร่วมต่อสู้ด้วยกันล่ะ พวกเราช่วยสู้ไป พวกเราก็ช่วยไม่ได้อะไรมากหรอก พวกเจ้ามาจากสาขาการขับร้องใช่ไหม พอที่จะใช้เวทรักษาได้ไหม เตรียมตัวใช้เวทรักษาตอนที่พวกเราบาดเจ็บด้วยล่ะ หา ไอ้พวกมนุษย์น่ารำคาญไปตายซะ เอ๊ะ เอื้อ พวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของข้า ดีมาก เอาอีกครั้ง เล็งดีๆแล้วยิง นี่มันคือการโจมตีประเภทไหนกัน อะไรกันทรงพลังมาก เหมือนอาวุธของเผ่าคนแคระเลย แล้วนี่มันอะไรกัน ปืนใหญ่ต่อต้านรูปแบบของเย่เชียง โมโดะพอแล้ว โอเคทุกคนหยุดยิง ราชินีแห่งน้ำเป็นเรื่องจริงที่พวกเรามาดินแดนของเจ้า แต่ว่าเรื่องราววุ่นวายทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฝีมือของพวกเรา ถ้าเป็นไปได้พวกเรามาหยุดการต่อสู้และช่วยเหลือกันเถอะ และดับไฟป่าหน้าที่สถานแห่งนี้ดีกว่า เลิกพล่ามสักทีไอ้พวกมนุษย์ขยะ มันกำลังหายไป เอ๊ะ หยุดยิง หา ยี่เปยจะมาทำอะไรมันอันตรายนะ ในที่สุดข้าก็จำได้สักที เอ๊ะ พลังนี่มันอะไรกัน ยี่เปย พลังของเธอเริ่มที่จะกลับคืนมาแล้วเหรอ ทีนี้รู้หรือยังว่าใครกันแน่ที่เป็นราชินีหน้าที่แห่งนี้ ออร่าพลังแบบนี้มัน ดินแดนของเผ่ามนุษย์ เจ้าไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ของเผ่าปีศาจได้จริงๆ ข้าจะรอจนวันหนึ่งที่เจ้าเติบโตขึ้นและ จงสร้างดินแดนของตัวเอง นายของข้า อย่าพูดอะไรทั้งนั้น ข้ายังไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง คลื่นพลังแบบนั้นของเผ่าปีศาจนี่ พลังที่มืดมนแบบนั้นมาจากเผ่าปีศาจชัดๆ ไม่มีทางเผ่าปีศาจ ทำไมยี่เป่ยถึงมีพลังของเผ่าปีศาจได้กัน โถเว้ย เป็นแบบนี้จนได้สินะ เย่เชียงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ารู้ เป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งสองถูกจับตัวไปเป็นทาสของเผ่าปีศาจตั้งแต่เด็ก เพราะงั้นเลยมีคลื่นพลังแบบนี้ใช่ไหม พอเถอะอย่าพูดในเรื่องถึงในอดีตเลย นางได้เลือดมาจากเผ่าปีศาจนิดหน่อย ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคลื่นพลังถึงเป็นแบบนั้น โมโดจัดฉากดีมาก พวกเราคุยกันนิดหน่อย นางบอกว่ามีคนที่ออกไปข้างนอกป่าบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราล้างท้ายอยู่พอสมควร ถ้าเจ้าคุยกับนางแล้ว ตอนนี้พวกเราไปได้แล้วใช่ไหม พวกเราไปได้แล้วแต่ยังไงก็ตามตอนนี้พวกเราคงแก้ปัญหาไฟป่าตรงนี้ไปก่อน เจ้ามีความคิดที่จะดับไฟป่าที่ลุกขนาดนี้ได้ยังไง ถ้าข้าคิดนะ เรื่องนั้นเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง แม้ว่าพวกเราจะถนัดธาตุสายฟ้า แต่ว่าพวกเราก็ยังใช้ธาตุน้ำได้เหมือนกัน จะสร้างฝนอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว มันเป็นเวทขั้นสูง ถ้าใช้แล้วพวกเธออาจจะไม่มีพลังเวทที่จะไปต่อสู้ในรอบต่อไปเลยนะ เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลัง ตอนนี้มาจัดการตรงนี้กันเถอะ เวทขั้นสูง ความพิโรธแห่งท้องนภา แบบนี้ต้องดับได้แน่ๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าความโมโหของข้า ข้าต้องขออภัยด้วย ไม่เป็นไรหรอก เป็นเพราะว่ามันเป็นความจริงที่เผ่ามนุษย์มาเผาทำลายดินแดนของเจ้า สิ่งที่เจ้าทำก็เพื่อปกป้องดินแดนของเจ้า แค่นั้นเองข้าเข้าใจ หืม